งาน week นี้นะครับ งาน week นี้เป็นอีก week หนึ่งที่จะทำให้เด็กๆ ก้าวไปสู่คำว่ามืออาชีพนะครูเคยบอกตั้งหลายครั้งแล้วใช่ไหมถ้าเกิดอยากเป็นมืออาชีพเราต้องหัดทำตัว แบบมืออาชีพ คิดแบบมืออาชีพนะครับ week นี้เป็น week หนึ่งที่เขาต้องการให้เราแสดงศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครีเอทีฟของตัวเอง วินัยของตัวเอง เข้าใจไหมครับ รวมถึงพวกทักษะต่างๆ ในคลาสที่ผ่านๆมาของตัวเอง เข้าใจไหม รวมกันให้หมด วินัย เริ่มตั้งแต่วินัยเลย ไม่มีคนบังคับแล้วว่าเราจะต้องทำอะไรในหนึ่งวัน ฉะนั้นเราต้องบังคับตัวเอง ถ้าเกิดนาฬิกาเรายังเป็นนาฬิกาที่เที่ยงตรงอยู่ เราจะจัดการตัวเองได้เหมือนเดิม พอวินัยเสร็จทักษะต่างๆ ทักษะมา ที่เราเรียนในนี้มีกี่กี่คลาสสามคลาสใช่ไหม รวมถึงวิชาเสริมอย่างอื่นอีก เอามาใช้ให้ได้ เอามาใช้ให้ได้กับ week เนี้ยครูว่าตอนนี้เรามีคลังข้อมูลพอสมควร เพียงแต่ว่าเรายังนึกไม่ออกว่าจะหยิบอะไรออกมาเท่านั้นเอง ประมวลใหม่ตอนนี้ทุกคนมี อันต่อไปครีเอทีฟของตัวเอง จินตนาการของตัวเอง ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ครูคิดว่าทุกคนมีสไตล์ ของตัวเอง แสดงแสดงความคิดของตัวเองออกมาให้ได้ ในโชว์ของตัวเองซะ โอเคนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะพูดถึงเรื่องการทำโชว์ ตอนนี้คือเราได้รับโจทย์คือว่าต้องร้องสองคนหนึ่งในเพลงที่เพื่อนเลือก ฉะนั้นในทีมในในทีมสองคนเราอ่ะก็จะมีทั้งคนที่ถนัดเพลงนั้นอยู่แล้ว กับคนที่ต้องอาจจะต้องมาเริ่มใหม่ แต่ที่สำคัญคือว่าที่ครูจะบอกคือว่าคนที่ถนัดอยู่แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้องเอาความถนัดของตัวเองบังคับให้เพื่อนร้องตามที่ตัวเองถนัด พอมาถึงเวลาทำงาน เราต้องแชร์กัน เพื่อนที่เพื่อนที่อุตส่าห์ให้เพื่อนอ่าให้คนหนึ่งเลือกเพลงอ่ะ อันนี้คือเขาเอื้อให้ละงั้นคนที่เป็นเพลงถนัดของตัวเองอยู่แล้ว ต้องให้เพื่อนสามารถร้องท่อนที่เขาร้องได้ง่ายด้วย อันนี้ข้อแรกเราคิดง่ายๆก่อนต่อนะ พอเราคิดได้แบบนี้ปุ๊บเรามาเลือกท่อนร้องกัน ก่อนที่จะเลือกท่อนร้องเราต้องรู้โครงสร้างของเพลงก่อนครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมพูดง่ายๆเลย ทั้งดนตรีและก็เนื้อเพลงนะ เริ่มจากจากอ่าเริ่มตั้งแต่ introduction ดนตรีเกริ่นนำบอกความรู้สึกบอกคีย์บอกอะไรอีก บอก beat ใช่ไหม มา verse เป็นตัวเกริ่นต่างๆ อาจจะมี verse หนึ่ง verse สองก็แล้วแต่ pre chorus หรือ pre เออหรือ pre hook อ่ะแล้วแต่เป็นการดำเนินเรื่องละ แล้วมาอีกท่อนหนึ่งเป็นท่อน hook หรือท่อนสรุปใช่ไหมหรือว่าท่อนคอรัสที่เรารู้จัก หรืออาจจะมีดนตรีต่อจากนั้นเป็น music แบบนิดๆหน่อยๆกี่ห้องก็แล้วแต่ต้องนับให้ละเอียดนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับว่ารูปแบบในการทำโชว์ด้วย งั้นในในในช่วงต่อแต่ละอันน่ะนับห้องมันด้วย ถ้าเกิดเราจะใส่ choreograph หรือว่าใส่ วิธีการอ่า blocking อะไร เราจะได้ทำได้ชัดเจนว่ามันมีจังหวะหรือว่ามีอะไรกันเท่าไหร่ ต่อมา verse ต่อไป pre hook หรือว่าจะเป็น hook แล้วก็ไปท่อน bridge เออเข้าใจไหมหรือว่าจะไปโซโล่แล้วก็กลับมา pre-hook หรือว่าสรุปอะไรแล้วแต่ทั้งนั้นในหนึ่งเพลงเนี้ยครูอยากให้ทุกคนอ่ะ แบ่งท่อนที่ชัดเจนเข้าใจไหมครับ แล้วทีนี้พอตอนที่โชว์เขาเขาทำขึ้นมาเงี้ยไม่ว่ากล้องหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ get idea อ๋อตรงนี้ใครร้องอ่ะเขาจะให้ concentrate ว่าคนนี้เป็นอ่าเป็น lead vocal เขาก็ได้จับได้ถูกด้วย เข้าใจไหมอังั้นก็ ให้มันชัดเจน